สนับสนุนโดย Isuzu D-Max โกเด้งโฮเด้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับกูรู...คู่อร่อยเช่นเคยนะคะ เราจะนำสาระดีๆนะคะบวกคู่กับความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อย่างวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบเรื่องราวดีๆที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ จังหวัดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เราเนี่ยมองข้ามไปไม่ค่อยได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามีสถานที่เที่ยวดีๆนะคะ ของอาหารเด็ดๆอีกต่างหากนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวแล้วก็ไปชิมกันค่ะ
ครับ
อย่างที่เราจะไปเที่ยวในวันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารู้มากๆเลยสถานที่นี้ใช่ไหมคะคุณอา
ใช่แล้วครับปอยครับสถานที่แห่งนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่เมื่อเรานำไปชมแล้วก็จะรู้ว่า เป็นเรื่องราวที่ใกล้เคียงกับวิถีชีวิตของคนไทยเรามากที่สุด
ค่ะ
สถานที่นี้คือพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง
อืม
จะทำให้เราทราบถึง เรื่องราวที่มาและก็รูปแบบต่างๆทางด้านการเกษตรของไทยตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม
แล้วก็สถานที่นี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ ยังไงคะ
ก็พื้นที่เขากว้างใหญ่ถึงประมาณห้าร้อยไร่
ห้าร้อยไร่
ใช่
เราจะเที่ยวหมดยังไง
โอ้ยไม่เป็นไร มาหลายวันหลายครั้งก็ยังได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วรับรองต้องได้รับทั้งความรู้และได้รับทั้งความสนุกสนานมากมายเลยทีเดียวครับ
ค่ะ หลังจากเราเที่ยวกันแล้วนะคะห้าร้อยไร่นะคะต่อไปก็จะพาไปกินอาหารป่าค่ะ
ฮะ อืม
เชื่อได้ว่าคนที่ชอบของเผ็ดอย่างคุณอาเนี่ยต้องชอบและก็ติดใจแน่นอนค่ะ
ครับ
แต่จะเป็นร้านอะไรก็ไม่บอกเหมือนเคยค่ะ
อุบ
บอกอย่างเดียวแน่ว่าอยู่ในจังหวัดปทุมธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
อุบ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คนาโน ยาหม่องตราถ้วยทอง
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการครับคุณผู้ชมครับและตามที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าจะนำคุณผู้ชมไปพบกับการเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตการเกษตรของไทยและบัดนี้เราได้นำคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วครับ
อืม
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการเกษตรที่ครบวงจรที่สุดเลยค่ะ
ครับ
หรือเรียกได้ว่า One Stop Service ค่ะ
ครับ
อา จะมีเรื่องราวดีๆยังไงนะคะ ผู้รู้รอเราอยู่ด้านในแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณจารุรัตน์จงพุทธิสิริซึ่งท่านทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงาน
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์เกษตร
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ก็คงจะต้องเริ่มกันที่คำถามถึงความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับว่าที่เราก่อตั้งกันขึ้นมาเนี่ยด้วยวัตถุประสงค์ยังไงมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ค่ะ ก็กว่า สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างมาก็คือกระทรวงเกษตร
โอ้
และสหกรณ์เนี่ยได้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม ค่ะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวาระที่ท่านทรงครองสิริราชสมบัติตอนนั้นก็คือครบ ห้าสิบ ปีนะคะ คือเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพระอาชีพภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็เรื่องของภูมิปัญญานวัตกรรมการเกษตร และเศรษฐกิจพอเพียงภาคการเกษตรนะคะ
เห็นบอกว่าโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมาก
ค่ะ
ห้าร้อยไร่เหรอฮะ
ค่ะ พื้นที่ทั้งหมดที่ ห้าร้อย ไร่ แต่พิพิธภัณฑ์ใช้ประโยชน์จริงๆประมาณ สามร้อย กว่าไร่ค่ะ
อื้อฮือ
อ๋
ก็ยังเหลืออีก
ค่ะ
อ
สองร้อย ไร่นะคะ <chuckles>
สองร้อยไร่นี่เป็นของหน่วยงานในกระทรวงเกษตรที่ใช้ประโยชน์อยู่ร่วมกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับ
พื้นที่ทั้งหมด สามร้อย กว่าไร่นี่ก็จะแบ่งเป็น สาม โซนหลักๆค่ะนะคะ
ฮะ
โซนที่หนึ่งก็เราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ในอาคารนะคะนอกจากนั้นก็
ค่ะ
มีพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง พอเรามาดูในอาคารได้เห็นพระองค์ท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ นั้นเราอาจจะนึกภาพไม่ออก เราต้องออกไปดูของจริงนะคะว่าเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงนี่ถ้าสำหรับคนเมืองเอ๊ะมันทำได้ไหม
ฮะ ครับ
นั่นน่ะสิ
เออ
โซนที่สามเราเรียกว่าโซนเกษตรตามรอยพ่อ
ค่ะ
อ๋อ
โซนนี้จะสำคัญเพราะเราได้นำแนวทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านมาประยุกต์แล้วก็จัดแสดงเผยแพร่และปฏิบัติกันจริงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็คือเรามีพื้นที่
ครับ
เก้า ไร่นะคะ แล้วก็ คัดเลือกคนมา เก้า คน แล้วก็มาทำอยู่จริงในพื้นที่นี้
อืม
ห้าเดือน
ค่ะ ให้เห็นเลย
ค่ะมาทดลองเรียนรู้และฝึกปฏิบัติในภายใน
ค่ะ
ห้า เดือน แล้วก็ทั้งกระบวนการตั้งแต่ปรับปรุงดินคุณจะเพาะ
อืม
กล้าปลูกข้าวยังไงปลูกพืชผักยังไงเลี้ยงปลายังไงในเวลาห้าเดือน
อืม
อ๋ออันนี้คือคอนเซปต์ที่บอกว่า
ครับ
one stop service ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเรียนรู้ได้ทำได้ด้วย
ค่ะเราเรียกว่า
อ่า
มาที่นี่นะคะได้ได้ทั้งความสุข
ค่ะ
สนุกสนานเรียนรู้ลงมือทำและนำไปปฏิบัติ
ที่นี่นะคะใหญ่โตมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เราเนี่ยจะพาไปดูในจุดที่สำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็คุยกันไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ตามกันมาเลยค่ะ
จุดนี้เป็นโรงภาพยนตร์สามมิตินะคะซึ่งเราจะได้ดูภาพยนตร์สามมิติแอนิเมชันซึ่ง
ฮะ
ค่ะ
เราตั้งชื่อเรื่องว่าเรื่องของพ่อในบ้านของเรานะคะโดยเนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของพระราชกรณียกิจของในหลวงซึ่งทรงเข้าไปในพื้นที่และช่วยเหลือประชาชน
อืม
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเป็นภาพยนตร์สามมิติเราก็ต้อง
ใส่แว่นตา
ใส่แว่นดูใช่ไหมฮะใส่แว่นดูใช่ไหมฮะอ่าอ๋อนี่
ค่ะ ค่ะ มีน้องๆค่ะ
นักเรียนกำลังมาดูพอดีเลย
โอ้โหตรงนี้นะคะได้รับความน่าสนใจมากเลยน้องๆมากันเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วยอธิบายนิดนึงค่ะตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ฮะ
ค่ะโซนตรงนี้เราเรียกว่าเกษตรพอเพียงเมืองนะคะเราก็จะแสดงต้นแบบที่บอกว่าการทำการเกษตรสำหรับคนเมืองนะคะคนที่อยู่คอนโดทาวน์เฮาส์หรือบ้านจัดสรรมีพื้นที่เล็กๆก็สามารถที่จะปลูกพืชไว้กินได้นะคะแล้วก็ทำได้ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
บนหลังคาเนี่ย
ค่ะบนหลังคาด้วยนะคะอันนี้ก็ก็ปลูกบนหลังคาได้นะคะหลังคา
คือมีที่ตรงไหนก็ทำตรงนั้นได้เลยว่าอย่างนั้นนะคะ
ได้ค่ะค่ะ เราจะมาโยนกล้ากันนะคะลองทำนาดูซิว่าปกติเขาดำนาทีนี้เป็นเรียกว่าเทคนิคใหม่นะคะโยนกล้าใช้โยนนะคะเรา
ค่ะ
อืม
ก็จะจะ
จับอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ทำ จับ จับกล้าอย่างนี้แหละค่ะคือเราเพาะกล้าไว้ก่อนนะคะใส่ถาด
นี่ฮะ อืม
อืม
หลุมพอได้เวลาสักสิบประมาณสิบวัน
ค่ะ
ถึงสิบห้าวันนะคะแล้วก็เอามาแล้วก็เพาะจับอย่างนี้แล้วก็เวลาโยนก็คือย่อตัวลงนิดนึงแล้วก็โยนไปให้ไกลนะคะก็ดูให้มันกระจายด้วยนะคะ
ค่ะ ย่อตัวแล้วก็โยน
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องย่อเยอะไหมคะ
ลอง ค่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สามค่ะเนี่ยค่ะมันก็
โอ
เอ
จะตั้งขึ้น
้
๊
อืม
อีกไหม <laughs> ติดใจติดใจ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาศึกษาบ้างค่ะ หรือเป็นหมู่คณะเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
โดยปกติเราก็จะเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์นะคะก็
ฮะ
อืม
เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ดูงานทั้งหลายได้ แต่ทีนี้ถ้าอยากมาเป็นหมู่คณะนะคะ แล้วก็มาลงปฏิบัติจริงอย่างนี้ ถ้าได้ประสานงานมาก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทางเจ้าหน้าที่เรานะคะ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อของพิพิธภัณฑ์นะคะค่ะ
อืม แล้วเวลาเข้ามาชมนี่มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ครับ
ค่ะ ในกรณีเข้าชมในปีนี้เรายังยกเว้นค่าเข้าชมนะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ในระหว่างปรับปรุงนะคะ
อืม
ต่อไปก็คงจะมีการเก็บ
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.รุจิรัตน์นะครับซึ่งได้กรุณาพวกเราอย่างมากมายได้นำชมด้วยตัวเองแล้วก็ได้ให้ความรู้กับเรา ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ